คงอยู่กันที่เรื่องของการลอยกระทงนะคะ ทางด้านประมงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ได้รณรงค์เชิญชวนนะคะ ให้ปล่อยพันธุ์ปลาพื้นบ้านแทนการปล่อยปลาที่จะเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำพื้นบ้านค่ะ ว่าที่ร้อยโทสมบุญกุลบูลประมาขออภัยค่ะ สมพรกุลบูลนะคะ ประมงจังหวัดนครราชสีมารณรงค์ปล่อยสัตว์น้ำทำบุญลอยกระทง ด้วยการปล่อยสัตว์น้ำพันธุ์พื้นบ้านไทย เป็นมงคลเสริมดวงชะตาแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เนื่องจากปัจจุบันคนมักนิยมปล่อยสัตว์น้ำอาทิปลาดุกรัสเซียปลาดุกบิ๊กอุย และปลานิลซึ่งล้วนเป็นสัตว์น้ำจากต่างถิ่นไม่สามารถกำจัดได้โดยระบบห่วงโซ่อาหารตามธรรมชาติ ส่งผลให้ปัญหาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมถูกทำลายทำให้วิถีชีวิตการดำรงชีพของชาวประมงพื้นบ้านเปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งสัตว์น้ำต่างถิ่นบางชนิดมีนิสัยชอบรุกราน และมักดูดกินไข่ปลาที่วางไว้ริมตลิ่งไม่ให้สามารถแพร่พันธุ์ได้ เนื่องจากมีขนาดใหญ่ ซึ่งสัตว์น้ำพื้นบ้านที่ควรปล่อยอาทิ ปลาตะเพียนทอง ปลาหมอไทย ปลาไหล ปลาสวาย ปลาตะเพียนขาว และหอยขม ทั้งนี้เพื่อมีมีความเป็นสิริมงคลตามชื่อของปลาที่ปล่อย และเพิ่มพันธุ์สัตว์น้ำให้กับแหล่งธรรมชาติ และได้บุญในวันลอยกระทงด้วยค่ะ